สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับในเวลาใกล้เที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้นะครับก็ได้เวลาเอางัวเข้าคอกคือเก่าเด้อพี่น้องนะครับอากาศครึ้ม บ่แดดมื้อนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะมาลงนะครับผู้ใดอยากมีอาชีพเสริมนะครับไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหนนะครับ อาชีพเสริมผมยกเอาตัวอย่างของผมนะครับที่ผมทำอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ อา อาชีพเสริมนะครับ ควบคู่กับอาชีพหลักนะครับ เริ่มต้นแบบใดอันดับแรกเลยพี่น้องเด้อนะครับ อาชีพเสริม ผมจะยกตัวอย่างเลี้ยงงัว อันดับแรกพี่น้องก็ต้องมีสถานที่นะครับ สถานที่เตรียมไว้ให้งัวกินนะครับนี่คือสนามหญ้านะครับ นี่ท้องทุ่งนากว้างนะครับ ก็ต้องมีหญ้าธรรมชาตินะครับ แล้วต้องบ่อยู่ไกล สวนผักนะครับ สวนผักชาวบ้านนะครับ ให้อยู่ใกล้ๆไว้ จะดูแลง่ายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ยต้องมีพื้นที่บ่ต้องกว้างอะไรเด้อพี่น้องนะครับ แล้วต้องอยู่กับสถานที่ ที่เรานะครับเจ้าของฟาร์มนี่แหละพี่น้อง จัดการเองเลี้ยงเองครับ ไม่ต้องไปให้คนอื่นดูแลนะครับเจ้าของดูแลเองนะครับจะดีกว่าจ้างเขาดูแลเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่า ถ้าเราทำเองครับจังไดมันก็ได้อยู่แล้วนะครับ ประเทศนี้ครับเราก็ต้องไปศึกษานะครับ ดูว่า มันกินเอียงเนี่ยนะครับงัว ประเภทพืชพืชนะครับชนิดพืช พืชผักนี่แหละครับหญ้า อันดับต้นๆนะครับก็คือหญ้านะครับหญ้าสีเขียว มาที่นี่ลองต่อมาพี่น้องก็ต้องอัดฟางไว้เด้อพี่น้องเด้อเตรียมฟางไว้นะครับ อันดับแรกนะครับผมจะแนะนำพี่น้องจะซื้องัวมาหลายตัวนะครับเพราะฉะนั้นว่ามีเงินหลายทุ่มเทซื้องัวโอ้ยมาเลี้ยงจักสี่สิบห้าสิบตัวนี่บ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ เวลาพี่น้องขายพี่น้องจะขาดทุนเด้อพี่น้องเด้อ บางครั้งพี่น้องซื้อมาเลี้ยงไม่ได้ขาดทุนนะครับทุกคนเวลาอยากขาย ถ้าเลี้ยงไปอยู่ได้ดีบ่รู้นะครับว่าจะขายมือใดนะครับอันนี้บ่แน่บ่นอนนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อมาเลี้ยงสักห้าตัวก่อนได้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องก็มาเลี้ยงเบิ่งสักปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งเพราะว่าใช้เวลาโดนเติบนะครับ ว่ามันได้กำไรหรือไม่นะครับปีหนึ่งนี่มันได้ลูกบ่นะครับ เออแล้วเวลาเฮาเลี้ยงนี่จัดการ อย่าให้มันดีบ่มันอ้วนบ่นะครับต้องทดลอง เลี้ยงเริ่มต้นจุดนี้ครับ จัดเตรียมเลี้ยง แบบผมนี่สถานที่นะครับ ให้มันติดกับสถานที่ทำงานได้พี่น้องเลยมันอยู่ใกล้สถานที่ทำงาน แล้วเราจะทำงาน เสริม สะดวกนะครับ ดูแลง่ายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลดค่าใช้จ่ายลดคนงาน นี่ ผมยกตัวอย่างของผมนี่แหละครับมาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์จริงเลยนะครับ เพราะว่าผมทำงานควบคู่ กับงานหลักเด้อพี่น้องเด้องานหลักของผมนะครับ ควบคู่กับเลี้ยงงัวอาชีพเสริม นะครับเอาไงครับ เฮาอาชีพเสริมของเฮาคือเงิน คือเงินหนุนนะครับคือธนาคารเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องต้องคิดแบบนี้นะครับ แต่ว่าพี่น้องต้องเลือกอาชีพที่มันมั่นคงเด้อพี่น้องเด้อ ที่สร้างกำไร ได้นะครับพอสมควร นะครับก็คือ เลี้ยงงัวนะครับผมมายึดอาชีพเลี้ยงงัวนะครับเป็นตัวหลักส่วนการเกษตรมันยุ่งยากบ่แน่บ่นอนเด้อพี่น้องเด้อผมเลยเอ่อมาซื้องัวเลี้ยงขุนขายลูกมันนะครับ บ่ต้องไปขุนขายตัวมันเด้อพี่น้องเด้อกำไรมันหน่อยนะครับ แล้ว อ่าลด ภาระลงเด้อพี่น้องเด้อภาระค่าใช้จ่ายก็คือหัวอาหารเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อย่าไปซื้อ ให้มันกินครับถ้าไม่จำเป็นนะพี่น้องเด้อมันเปลืองค่าใช้จ่ายเด้อพี่น้อง นะครับการเลี้ยงงัวขุนหัวอาหารกระสอบหนึ่งมันแพงนะพี่น้องเด้อ ผมจะแนะนำให้มีฟางข้าวนะครับกากน้ำตาล รำข้าว ที่มันหาได้ง่ายๆนะครับเอามาให้มันกิน จะลดค่าใช้จ่ายลงได้หลาย เติบนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเลี้ยงนะครับสิ้นปีตกปีมาอยากขายมันก็จะมีกำไรเลยพี่น้องเด้อ นะครับสมัยนี้นะครับ เอ่อการเลี้ยงงัวอยู่ทุ่งนาบนบริเวณมันบ่ได้อ้วน นะครับ บ่คือเลี้ยงแบบในฟาร์มแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่คือ จัดการตัวอย่างแบบของผมเลี้ยง อยู่ปัจจุบันนี้นะครับซึ่งผมจะเลี้ยงมานี่ได้สองปีได้พี่น้องเด้อนะครับ นี่แต่ว่า ระยะยาวเด้อพี่น้องเด้อกำไรนะครับเห็นผลระยะยาว นะครับแต่หันเป็นเดือนเด้ หันเป็นเดือนพี่น้องต้องเลี้ยงหลายตัวนะครับเป็นเดือน ให้มันได้ขายออกทุกเดือนให้คนมาซื้อนะครับ อย่าขี้ไล่ขั้นต่ำนี่ต้องเศร้าตัว หรือ เอ่อ สามสิบตัวได้พี่น้องเด้อให้พี่น้องได้ขายทุกเดือนนะครับแต่มันก็เป็นไปได้ยากเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผมแนะนำเลี้ยงเป็นปีดีกว่านะครับ ปีหนึ่งขายลูกมัน จะแน่นอนดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนนะครับ นี่คืองานหลักของผมนะครับ ผมทำงานควบคู่กับอาชีพหลักนะครับ นี่การคืออยากมีอาชีพเสริมนะครับ แต่จะจะจัดการแบบใดนะครับ นี่คืออาชีพหลักของผมทำงานเกี่ยวกับพลาสติกเก่ารีไซเคิลนะครับ ทุกคนนี่หลายอย่างนะครับ นี่ของง่วงของผมก็อยู่ใกล้ๆนะครับ